แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองที่ผ่านมานะครับคนนี้แชร์มาว่าอายุเขาก็มากแล้วจนก็จนตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับข้าวสารกอกหม้อก็ไม่มีพี่น้องก็ตัดขาดอีกอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับโครงการ หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองกันเข้ามาได้เลยอย่างสุภาพนะครับคนนี้แชร์ประสบการณ์ตรงนะครับจากตัวเขาเองนะว่าเขาอายุมากแล้วนะครับแล้วก็ฐานะยากจนนะครับตาก็มองไม่ค่อยเห็นข้าวสารก็แทบจะไม่มีกอกหม้อนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องก็ตัดขาดนะเขากลัวไปยืมเงินคือตัดขาดเพราะว่ากลัวไปยืมเงินเขาเขาก็เลยตัดขาดหมดนะครับเพราะนั้นลงแอปทางรัฐก็ไม่ผ่านอีกก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับถึงจะมีเงินซื้อข้าวกินคงอดตายแน่ๆนะครับนี่แหละคือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่บางคนเขาไม่มีจริงเพราะนั้นถ้าทางรัฐบาลเองเล็งเห็นแล้วก็มองเห็นนะครับก็ลองดูนะครับไปช่วยเขาหน่อยส่วนถ้าใครนะครับถ้าเดือดร้อนมากนักนะครับลองพึ่งพม.ก็ได้นะนะครับลองติดต่อทางพม.ดูว่า ให้เขาช่วยประสานงานให้เขาช่วยดูแลนะครับแบบคือบางคนอายุก็เยอะเงินก็ไม่มีนะครับเงินไม่มีพี่น้องก็ไม่มีอะไรแบบเนี้ยบางบางบางทีชีวิตมันหมดหนทางมันไม่มี ทางไปนะครับก็ลองพึ่งทางหน่วยงานรัฐดูนะครับพึ่ง หน่วยงานแบบประเภทช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์อะไรแบบเนี้ยนะครับลองติดต่อติดต่อเขาดูนะให้เขาเข้ามาช่วยนะครับดูแลอย่างน้อยมันช่วยผ่อนหนักเป็นเบาอะนะครับ ส่วนในเรื่องมาตรการของตัว หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองก็แน่นอนว่าณตอนนี้ นะครับ ในผู้สูงอายุที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยการจะกลับมาเนี่ยนะครับยังไม่เห็นแวว ยังไม่เห็นช่องทางนะครับยังไม่เห็นข้อมูลที่ จะกลับมาได้นะครับนะเฟสสามก็จะเป็นของกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนมาแล้วก็อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีส่วนเฟสต่อๆไปก็คงจะอายุไล่เลี่ยนะครับคนที่ลงทะเบียนมา แล้วก็ในส่วนของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนถ้าเกิดคุณพี่ท่านนี้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็น่าจะได้ช่องทางนี้แหละ นะครับก็ลองดูนะลองหาจังหวะดูนะครับ ก็ ไปลงทะเบียนนะครับไปลงทะเบียน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนยังไม่มีรายละเอียดยังไม่มีกำหนดการของวันที่มานะครับแต่ผมเกริ่นไว้ก่อนว่ามีแน่นอนนะผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนให้ลงทะเบียนแน่นอนนะครับ ก็ลองกันไปดูนะเป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านทุกท่านประสบปัญหา ลักษณะใกล้เคียงกันต่างกันนะครับ ปัญหาไม่เหมือนกันแหละนะครับมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยหลายคนก็เหลื่อมล้ำมีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูง นะครับไอสิ่งที่ในอดีตนะครับบางคนอาจจะคอมเมนต์มาว่าเออแล้วเมื่อก่อนไม่เก็บล่ะไม่ไอ้นู่นนี่ล่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่าบางคนเขาผ่านอะไรมาได้มาบ้างนะครับเขาเจออะไรมาบ้าง เราก็เลยไม่สามารถที่จะตัดสินใครได้เลยนะครับว่า เพราะการที่ไม่มีในวันนี้เพราะอดีตไม่เคยเก็บมาเพราะอดีตไม่เคยเตรียมตัวมานะครับบางคนเขาก็คงเตรียมตัวมาแล้วล่ะแต่สถานการณ์หลายสถานการณ์อาจจะทำให้เขามาถึงจุดนี้จุดที่มันไม่มี นะครับเพราะ หลากหลายปัญหาที่ถาโถมเข้ามาในอดีต นะครับซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆนะครับต้นทุนแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับขอให้ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายแล้วก็เรื่องเหล่านี้ไปได้นะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่ง สองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย